Only at HomePro ถังขยะพร้อมที่แขวน ACCO GENKI ฝาครอบบริเวณปากถังสำหรับหนีบถุงขยะ ช่วยป้องกันไม่ให้ถุงขยะเลื่อนหล่นขณะใช้งาน ดีไซน์กระทัดรัดประหยัดพื้นที่ สามารถใช้งานในห้องหรือพื้นที่ขนาดเล็กได้ เหมาะสำหรับใช้ภายในบ้านที่พักอาศัย หรือภายในอาคารสำนักงาน ถังขยะพร้อมที่แขวน ขนาดความจุ 8 ลิตร ความกว้าง 27 เซนติเมตร ความสูง 28.5 เซนติเมตร หาซื้อได้แล้วที่โฮมโปร เรื่องบ้าน HomePro คือคำตอบ